ก็สวัสดีนะคะ ก็อยู่กับพี่นุ้ยนะคะ ช่อง NNKChannel วันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่สไลเดอร์นะคะ แต่ว่านะคะวันนี้นะคะ เราจะหนีเอาชีวิตรอดจากสไลเดอร์นะคะตอนที่มันยุบลงมานะคะ ไม่รู้ว่า
ตอนที่มันไม่มีลม
ใช่ไม่รู้ว่ามันจะหนีทันหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราต้องมาดูกัน
กับ
นี่เลย ชื่ออะไรนะ ชื่อโอมนะคะ แล้วก็อะไรภูมิครับภูมิไอ้นี่ชื่ออะไร
ชื่อโอม
ชื่อน้องตั๊ดโอ้
จะหนีทันหรือเปล่าน้องตั๊ดจะหนีทันไหมลูก อ้าวหนีทันขึ้นไปเลย
มาโน่นจะมาเร็ว
นี่นะครับ ก็น้องในตั๊ดหนีทันหรือเปล่าลูกหนีทันไหม หนีทันแน่ใช่ไหมอ้าวขึ้นเลย
ไปขึ้น
พี่กด
ตอนนี้นะพี่นุ้ยก็จะขึ้นแล้วนะคะ
พี่กด พี่กดปล่อยเลย
โอมลงมาลงมา
นี่นะครับลมหมดแล้วลมหมดแล้วนะครับ น้องตาจะหนีทันหรือเปล่า น้องตาเข้าไปที่โอ้เข้าไปเข้าไปเร็ว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว โน้ไปช่วยแม่นุ้ยดึงมาเร็วๆช่วยแม่นุ้ยดึงมาเร็ว เร็ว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  เอาแล้วทับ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 แล้วโอ้โห เร็วเร็ว เอาแล้วทับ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 แล้วโอ้ โห ออกมาตัดออกมาเร็วตัดออกมาที่ เป็นไงเป็นไงลูกเป็นไงไม่ร้อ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 ง ทำไมอะร้องทำไมอะนี่พี่เขายังไม่กลัวเลยเนี่ย เอ้าแม่นุ้ยไปไหนวะ เฮ้ยแม่นุ้ยหายไปไหนน้องตั๊ดไปดูดิไปดูเร็วๆ ไปช่วยแม่นุ้ยหน่อยดิเร็วเร็ว เร็วดิ เร็วดิ ไม่มีใครช่วยเลย
ใครช่วยเลย ไม่มีใครช่วยแม่นุ้ยเลย น้องตันหนีทันไหม
หนีทันหรือเปล่าน้องตั๊ดหนีทันเปล่าเมื่อกี้เนี่ย น้องตั๊ดหนีทันไหมลูก
หนีทัน
หนีทันด้วยนะครับ ก็มีหมูตัวหนึ่งนะครับแล้วก็
กุ้ง
กุ้งแห้งตัวหนึ่งนะครับ
นะคะวันนี้ก็ประสบความสำเร็จนะคะ หนีทันนะเขาหนีกันทันหมดเลย พี่นุ้ยล้มอยู่ข้างในเนี่ยหนีไม่ทันอยู่คนเดียวนะคะ ก็นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ คลิปแบบนี้นะ ก็อย่าลืมนะ ช่วยกดไลค์นะคะ กดแชร์กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะ ในช่อง NNKChannel คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ น้องเต้บ๊ายบายก่อนเร็ว